เฮ้ย ตัวใหญ่มาก โอ้ยได้แล้วเว้ยโอ้ยเอาเลยเลยโอ้ยโอ้ยเอาเร็วๆเอามันได้เว้ยเอามันได้เว้ยโอ้ยทุกคนดูโอ้ว้าว
Three, two, one, let's go.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม MY PELAY นะครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่น้ำตกคลองภูทุกคน วันนี้สระตรงนี้เขาว่ามีปลากระพงขาวเยอะทุกคน ผมก็เลย ไปหาที่ จะไปเสียบเอาเลยทุกคน เดี๋ยวถ้าได้ผมจะไปย่างสดๆให้ดูเลยนะครับ รอดูนะครับ ไป ไปกันเลย เอากันเลย อุ้ยอู้ตัวใหญ่ว่ะเนี่ยเห็นไหมมันว่ายไปเนี่ย ตามตามตาม อุ้ยน้ำเย็นมาก
จัดการเลยนาที่ตายอยู่นี่
โอ้โห เอาเลย
จึก
อุ้ยลึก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 โอ้ไม่ได้ว่ะ อุ้ย ไปละ
กระพงมันอยู่หุ่นเด้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเว้ยโอ้ยเอาเลยเลยโอ้ยโอ้ยเอาเร็วๆเอามันได้เว้ยเอามันได้เว้ยโอ้ยทุกคนดูโอ้ว้าว โอ้ยได้ปลาเลยดูทุกคนโอ้ยมันสั่นว่ะโอ้ ว้าวย โอ้ปลากระพงทุกคน ดู ดู ปลากระพงปลากระพงขาวตัวโคตรใหญ่ดูโอ้โห ดูนะครับได้หนึ่งตัวโอ้โหดู นี่ครับถูกใจนะเยี่ยมเลยเห็นไหมบอกแล้ว โอ้โหทีนี้โละไปด้านบนเลยนะ ด้านบนด้านบน อ่าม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 า เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกวิเอาอีกวิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้อยู่อยู่ตรงนั้นเฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเว้ยได้แล้วโอ้โห โอ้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  โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยมันดิ้นเว้ยตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยอู้ อู้ได้ตัวหนึ่งแล้ว อู้อุ้ยมันมีเยอะว่ะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นปลาสักวิ่งไปนะ อุ้ยน่าจะตัวใหญ่เว้ยโอ้โหทุกคนดู อันนี้ตัวที่สองแล้วครับ โอ้โห หา สองตัวแล้วโอ้โยนมามันตายเลยอ่ะ โอ้สดสด โอ้ ดูนะครับอันนี้ตัวใหญ่มากโอ้ ไปเอาอีกเอาอีกคน เอาอีกไว้ อ่า เอาต่อเว้ย อุ้ยอู้เห็นไหมนี่นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันวิ่งไปเนี่ย วิ่งไปนู่นเหรอเป็นฝูงเลยนะ
อืม
หา
ไม่ยอมเข้ารอบ
ไม่ยอมเข้ารอบเลยเว้ย อุ้ยมาแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้ย โอ้โห ดู โอ้ ได้อีกแล้วโอ้โห เยี่ยมเว้ยแน่นอนเว้ย
แน่นอน
อูเลือดตกปากเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ตัวที่สาม โอ้โห พอแล้ววันนี้ เดี๋ยว MY PELAY จะไปย่างให้ดูนะครับไปย่างสดๆเลยไปเลย โอ้ไปกันเลยดูนะครับปลาสดๆนะครับยังสั่นๆอยู่นี่พี่ชายผมนะครับพี่หลงปังนะครับอุ้ยปลากระพงสดๆไปกันเลยปลา
น้ำทะเลไงไม่ล้างเลย
ตรงนี้ตรงนี้ อู้ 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 อู้ตรงนึงแหละ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่แหละนี่แหละ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ขนาดนี้ไปหาซื้อข้าว
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
แล้วนั่งสีบายอยู่
โอ้ย
ควันออกแล้วควันออกแล้วเว้ย ควันแล้ว
อืม ไม่ไม่สุกสักที ต้องไปหาน้ำแข็งกันก่อน
แบบนี้ทุกคนทาเกลืออยู่นะครับ โอเคนะครับเราจะย่างเลยนะครับมาเอากันเลย ย่างแบบนี้เลย โอ้ โอเคทุกคน ได้เวลากินปลาแล้วมา มาตรงนี้เลย อืมเอาฝั่งไหนดีฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดูนะครับทุกคนดูนะครับโอ้โหเนื้อมันสดมาก โอ้โห นี่ ทุกคน นี่นี่นี่ โอ้โห ดูนะครับดูนะครับ โอ้ มานี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ ดูเนื้อมัน ดูเนื้อมันทุกคน โอ้โห ดูนะครับ อือหือขาวมาก เนื้อมันขาวมากโอ้โหสดมากดู โอ้โหสุดยอด นี่ดู ดู โอ้โห นี่ อือหวานมากคน อือหือดูทุกคนไปจิ้มน้ำจิ้มมาแล้วโอ้โหเนื้อมันสดมากดู อือหือ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับด้วยนะครับผมโอ้โหดู อือหือ มากเยี่ยม